สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กๆช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันได้ง่ายๆนะครับ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน คอมเมนต์ หรือแม้กระทั่งส่ง super thanks เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมช่วยผมด้วยนะครับ ก็นะครับผม ไม่รู้จะเริ่ม พูด เรื่องนี้ด้วยคำไหนนะครับ เพราะว่านะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็แพ้ทีมบอร์นมัธนะครับ ไปด้วยสกอร์ 1-0 ไปอย่าง น่าเจ็บใจนะครับ โอกาสนะครับได้ขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ top 4 นะครับ มีแล้วแท้ๆนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ พวก เรานะครับก็ทำไม่สำเร็จนะครับ แพ้ทีมบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ โดยบอร์นมัธนะครับได้ประตูชัยจากฟิลิปบิลลิงนะครับ ภาพรวมของเกมการแข่งขันนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่า กองหลังของพวกเรานะครับค่อนข้างแย่นะครับ โดยเฉพาะเวอร์จิล ฟานไดนะครับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขานะครับทำให้พวกเราเสียประตูนะครับจนแพ้ไปในที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าฟานได ทำไมถึงไม่วิ่ง ตามไปประกบผู้เล่นทีมบอร์นมัธต่อ แต่กลับ ยืนนิ่งนะครับ ปล่อยให้โรเบอร์สันนะครับรับหน้าที่อยู่คนเดียวนะครับ ทั้งที่เขานะครับสามารถ ไปนะครับป้องกันการเปิดจากด้านข้างของทีมบอร์นมัธได้แท้ๆ แต่ฟานไดเลือกที่จะยืนจ้อง อีกครั้งนะครับ ส่วนเทนนะครับก็นัดนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้เลย ครึ่งแรกนะครับก็มีจังหวะพลาดนะครับ จนทีมเราโดนทีมบอร์นมัธสวนกลับนะครับ ก็นะครับเทนทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโรเบอร์สันนะครับก็เหมือนจะดีสุดนะครับ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับ มีโอกาสยิงประตูจังๆ1ครั้งในครึ่งแรกนะครับ แต่ไม่เป็นประตูนะครับ ส่วนกองกลางนะครับ ผมมองว่าแย่สุดๆนะฮะ บายเซติกกับเอเลียสนะครับทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลยนะครับ ทั้งเกมรับเกมรุกพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ โดยเฉพาะเอเลียสนะครับ จุดอ่อนในเกมรับนะครับ แสดงออกมาให้เห็นอีกครั้งนะครับ มีจังหวะ เข้าปะทะกับบิลลิงนะครับ แต่สุดท้ายก็โดนบิลลิงชนกระเด็นนะครับ ไม่สามารถหยุดบิลลิงอยู่นะครับ เอเลียสนะครับ มี เกมรับที่ค่อนข้างแย่จริงๆนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขานะครับจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เมื่อเจอกับคู่แข่งที่มีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับและมี ร่างกายที่สูงนะครับเอเลียจะไม่สามารถ เอาผู้เล่นเหล่านี้อยู่นะครับไบเซติกนะครับก็นะฮะทำอะไรไม่ได้นะฮะเกมนี้ ฟาบินโญ่นะครับจังหวะดุดันนะครับที่มีในเกมที่ทีมลิเวอร์พูลชนะทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็หายไปนะครับจังหวะ counter press ของฟาบินโญ่ก็ไม่มีให้เห็นเลยในเกมนี้นะครับความดุดันของฟาบินโญ่หายไปอีกครั้งในเกมนี้นะครับ ส่วนกองหน้านะครับผมมองว่า แทบไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับมองอีกมุมนึงก็ต้องขอชื่นชมผู้เล่นนะครับทีมบอร์นมัธนะครับที่เล่นตามแท็กติกนะครับสวนกลับได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับจนทีมเรานะครับกองหน้าของพวกเราแทบไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะฮะซาร่านะครับนักเตะนะครับตัวดาวเด่นของทีมเรานะครับก็ไม่สามารถแผงฤทธิ์ได้นะครับซ้ำร้ายนะครับยังยิงจุดโทษไม่เข้าอีกนะครับซึ่งถ้าซาร่ายิงจุดโทษ เข้าไปนะครับบางทีเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลอาจไม่ได้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ก็เป็นไปได้นะครับ สรุปแล้วนะครับภาพรวมของนักเตะลิเวอร์พูลนั้นก็ค่อนข้างแย่นะครับผม ถึงนาทีนี้นะครับผมระหว่างที่ผมกำลังบันทึกคลิปอยู่นี้นะครับทีมสเปอร์นะครับทีมอันดับ 4 ที่อยู่เหนือกว่าเรานะครับหมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับตอนนี้เขานำทีม Nottingham Forest อยู่ 2-0 นะครับทำให้ตอนนี้นะครับตารางคะแนนล่าสุดนะฮะลิเวอร์พูลลงแข่งไปแล้ว 26 นัดนะครับ อยู่ในอันดับ 5 ของตารางนะครับมีอยู่ 42 คะแนนเท่านั้นส่วนทีมสเปอร์นะครับมีอยู่ 48 คะแนนนะครับลงแข่งมากกว่าพวกเราอยู่ 1 นัดนะครับคะแนนของพวกเขาฉีกหนีไปอีกครั้งส่วนนะครับทีมนิวคาสเซิลนะครับที่ไล่ตามพวกเรามานะครับก็มีโอกาสที่จะแซงพวกเราแล้วในช่วงอาทิตย์นี้นะครับก็เรียกได้ว่า <sighs> อะไรก็ไม่เป็นใจนะฮะ ทั้งที่มีโอกาสแท้ๆนะฮะแต่ก็ทำไม่ได้นะครับโอกาส ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ยังคงคลุมเครือนะครับและไม่มีอะไรแน่นอน เหมือนเช่นเคยนะครับนี่ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ นะฮะ มาต่อนะครับโปรแกรมนัดหน้านะครับโปรแกรมนัดหน้านะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะลงแข่งกับทีมเรอัลมาดริดในวันพุธหน้านะครับที่สนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามีเพียงปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับที่จะทำให้พวกเราชนะทีมเรอัลมาดริดมากกว่า 3 ประตูนะครับแต่ส่วนตัวแล้วอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ขอแค่ลิเวอร์พูลชนะนะครับผมก็ภูมิใจแล้วนะครับผม แต่นะครับโปรแกรมนัดหน้าในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างโหดร้ายเลยนะครับต้องใช้คำว่าโหดร้ายนะครับเมื่อนะครับเบรกทีมชาติจบลงนะครับลิเวอร์พูลจะกลับมาแข่งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 1 เมษายนนะครับและนะครับได้พักไม่กี่วันก็ต้องแข่งเจอกับทีมเชลซีอีกนะครับในวันพุธที่ 5 นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับลิเวอร์พูลครับยังต้องแข่งกับทีมอาร์เซนอลอีกครับ ในวันที่ 9 เมษายนนะฮะ เรียกได้ว่านะครับกลับมาจากการเบรกทีมชาตินะครับ ลิเวอร์พูลก็เจองานหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือโค้งสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ทีมพวกเราต้องคว้า 3 แต้มให้ได้นะครับเพราะไม่งั้น โอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนั้นก็จะจบลงนะฮะถ้าเราไม่ได้แต้มเลยสักนัดนะครับจาก 3 เกมในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผม มากันต่อนะครับ เว็บไซต์ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาตัดคะแนนเรตติ้งนะครับผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทีมบอร์นมัธนะครับอลิซงเบเกอร์นะครับ This is Anfield ให้ 6 คะแนนเท่านั้นนะครับเทนอาร์โนนะครับได้ 5 คะแนนครับก็มีจังหวะพลาดให้เห็นในครึ่งแรกและก็ไม่สามารถทำเกมรุกหรือสร้างสรรค์เกมรุกให้เพื่อนได้เลยนะครับในเกมนี้โคนาเต้นะครับได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับผม ฟานไดนะครับ This is Anfield ให้ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับในไฮไลท์หรือได้เห็นในการถ่ายทอดสดนะครับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของฟานไดทำให้ทีมของพวกเราเสียประตูและแพ้ไปในที่สุดนะครับซึ่งผมนะครับจวบจนนาทีนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าฟานไดทำไมถึงไม่วิ่งไล่ ผู้เล่นของทีมบอร์นมัธนะครับไปยืนจ้องอีกแล้วนะครับผม แอนดรูโรเบอร์สันนะครับได้ 6 คะแนนนะครับเป็นกองหลังนะครับที่ได้เรตติ้งมากที่สุดนะครับจากทาง This is Anfield นะครับฟาบินโญนะครับได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับความดุดันของฟาบินโญก็ได้หายไปอีกครั้งแล้วในเกมนี้ครับฮาวิเอเลียสนะครับได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับผม ปัญหาทางด้าน กายภาพนะครับทำให้อาร์เอเลียสนะครับเสียเปรียบนะครับผู้เล่นของทีมบอร์นมัธนะครับสเตฟานไบเซติกนะครับได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับโอ้โหดูแล้วนะครับกองกลางก็ยังคงเป็นตำแหน่งนะครับที่พวกเราต้องซื้อจริงๆนะครับเอเลียสและไบเซติกนั้นยังดีไม่พอนะครับพวกเขายังอายุน้อยเกินไปและยังขาดประสบการณ์นะครับอีกทั้งบางรายนะครับก็ไม่เหมาะกับการเล่นเกมรับนะครับเช่นเอเลียสนะครับเล่นเกมรับได้ไม่ดีเลยนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ This is Anfield ให้ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ โอ้โห นะฮะ ก็อย่างว่านะครับ ไม่มีโอกาสยิงประตู ที่แบบจังๆเลยสักครั้งในเกมเมื่อคืนนะครับ ซ้ำร้ายนะครับ ยังยิงจุดโทษไม่เข้าอีกนะครับ เป็นการยิง ไม่ตรงกรอบ เรียกได้ว่าครั้งแรก ตั้งแต่ยิงจุดโทษเลย ตั้งแต่ยิงจุดโทษให้ลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับผม นูนเยสนะครับ ได้ 5 คะแนนนะครับ เกมรุกฝั่งซ้ายของนูนเยส ไม่มีผลนะครับ ไม่สามารถแผงฤทธิ์นะครับ สร้างความอันตรายนะครับ ให้กับกองหลังของทีมบอร์นมัธได้เลยในเกมเมื่อคืนนะครับ กักโปนะครับ ได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับ แม้จะมีจังหวะวูบวาบนะครับ มีจังหวะลากบอลนะครับ เลี้ยงบอลเข้าไปในแดนคู่แข่งนะครับ แต่สุดท้ายก็โดนทีมผู้เล่นทีมบอร์นมัธตัดนะครับ ล้มลงอยู่ดีนะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับดิโอโก้ชอต้านะครับ ได้ 7 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็นะครับมีโอกาสยิงประตูนะครับ และมีส่วนนะครับทำให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษนะครับผม เจมิลเนอร์ได้ 6 คะแนนเท่านั้นนะครับ นัดนี้ก็ลงมาเล่นแทนตำแหน่งแบ็คขวานะครับ และก็มีกระแสข่าวก็มีกระแสพูดถึงนะครับว่ามิลเนอร์เมื่อคืนนะครับมิลเนอร์ควรเป็นคนที่ยิงจุดโทษมากกว่าซาร่านะครับ เพราะนะครับถ้ามิลเนอร์ยิงเข้าไปนะครับมิลเนอร์อาจจะยิงเข้าเป็นประตูได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ มันนานาจิตตังนะครับ แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะครับผม ส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับได้ 6 คะแนนเท่านั้นนะครับผม โรเบโต เฟอร์มิโนนะครับ This is Anfield ให้ 5 คะแนนครับ ลงมาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับ ที่นานๆทีได้รับโอกาสนะครับ ก็ไม่ได้รับคะแนนนะครับ จากทาง This is Anfield นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับ ก็เป็นคะแนนเรตติ้งของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับ ที่ทาง This is Anfield นะครับ เป็นผู้ตัดเกรดนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ เยอร์เกน คล็อปป์นะครับ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับทาง BT Sport ว่าคล็อปป์นะครับ ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อว่าอย่างไรดีนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมของพวกเรานะครับ เราเล่นดีกว่าคู่แข่งในครึ่งแรกนะครับ แต่ก็มักส่งบอลกันผิดจังหวะ เมื่อเจอคู่แข่งวิ่งเข้ากดดัน ทีมบอร์นมัธเล่นโต้กลับนะครับ ตามอย่างที่พวกเขาต้องการ และพวกเราก็เปิดพื้นที่โล่งให้พวกเขากว้างเกินไป เรานะครับไม่สามารถผ่านบอลได้อย่างที่ต้องการ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ สร้างความแตกต่างขึ้นมาอย่างมหาศาล พวกเขาเล่นเกมโต้กลับนะครับ จนได้ประตูขึ้นนำ เพราะเรานะครับป้องกันได้ไม่ดีพอ คล็อปป์มองว่าพวกเราควรตั้งรับให้ดีกว่านี้นะครับ ในลูกแรกที่เสียประตูไปนะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับ คล็อปป์มองว่าพวกเรานะครับเริ่มต้นครึ่งหลังได้ดีนะครับ และมาได้จุดโทษแต่ก็ยิงไม่เข้านะครับ พวกเราเร่งจังหวะกันเกินไปและสร้างโอกาสยิงประตูได้ไม่มากพอนะครับ ส่วนจุดโทษนะครับที่ซาร่าพลาดนั้นนะครับ คล็อปป์มองว่า ถ้าซาลาห์ยิงเข้าไปนะครับเกมอาจพลิกได้เลยทีเดียวแม้ผลงานโดยรวมนะครับของทีมอาจยังไม่ดีขึ้นในตอนนั้นแต่อย่างน้อยนะครับก็ยังสามารถช่วยเปลี่ยนผลการแข่งขันในตอนนั้นได้แต่สุดท้ายนะครับซาลาห์ก็ยิงจุดโทษไม่เข้าเขาเลยนะครับเขาก็ให้อภัยซาลาห์นะครับเพราะที่ผ่านมาซาลาห์ยิงประตูให้ทีมลิเวอร์พูลมามากมายหลายประตูแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ซาลาห์ยิงจุดโทษไม่เข้านี่แหละนะครับชีวิตของนักฟุตบอลและลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ได้ยิงจุดโทษในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วด้วยนะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเยอร์เกน คล็อปป์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจบเกมครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับผมเทนต์อาร์โนนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับสื่อทางการของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจบเกมการแข่งขันนะครับ เทนต์นะครับออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาคิดว่าเกมเมื่อคืนนะครับพวกเราออกสตาร์ทกันได้ดีนะครับแต่ทีมบอร์นมัธนะครับพยายามดึงเกมให้ช้าลงนะครับเพื่อให้เป็นไปตามแผนการเล่นนะครับโต้กลับของพวกเขาจนสามารถทำประตูได้นะครับเทนต์นะครับจึงรู้สึกผิดหวังมากนะครับที่พวกเราเสียประตูนั้นไปนะครับทีมบอร์นมัธนะครับแสดงให้พวกเราได้เห็นว่าพวกเขาต้องการแต้มในเกมนี้มากกว่าพวกเรานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เทนรับไม่ได้นะครับพวกเรานะครับต้องช่วยกันทำให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก็คือเรื่องที่คู่แข่งต้องการได้แต้มมากกว่าทีมพวกเรานะครับเกมนัดหน้านะครับที่พวกเราเจอกับทีมเรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญของพวกเราในฤดูกาลนี้นะครับเทนหวังว่านะครับพวกนักเตะนะครับจะช่วยกันทำบางสิ่งบางอย่างนะครับที่พิเศษให้เกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะครับสมาธิของเขากำลังโฟกัสไปที่เกมกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับซึ่งเขานะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อชัยชนะในวันพุธหน้าให้ได้นะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเทนอาร์โนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่ อยู่ฟังมาถึงนาทีนี้นะครับซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่า มันน่าเซ็งมากแค่ไหนนะครับ เพราะทีมของเรามีโอกาสแล้วแท้ๆนะครับที่จะได้ขึ้น ไปอยู่ในตำแหน่ง top 4นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในฤดูกาลนี้นะครับ โอ้น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับอย่างน้อยพวกเรานะครับก็ยังมีเกมให้ลงเล่นอีกหลายเกมนะครับโดยเฉพาะเกมในนัดเดือนในเดือนหน้านะครับซึ่งมีเกมสำคัญมากมายถึง3เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่พวกเราเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมที่พวกเราเจอกับทีมอาร์เซนอลและเกมที่พวกเราเจอกับทีมเชลซีซึ่งทั้ง3เกมนี้นะครับพวกเรานะครับต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับอย่างน้อย ที่สุดนะครับ ต้องเก็บให้ได้นะครับ จาก 9 แต้มเนี่ยต้องเก็บให้ได้ในความคิดผมต้องเก็บให้ได้ประมาณ 7 แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้ทีมของพวกเรานะครับ ได้มีลุ้นต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในโลกของฟุตบอลนะครับ แม้ตอนนี้นะครับ พวกเราจะเซ็งมากๆก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ